ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โคกหนองนานะครับ วันนี้ก็เป็นเดือนที่ปลูกต้นไม้ได้หนึ่งปีแล้วนะครับ นี่นะครับ โคกหนองนาของเราก็ปลูกต้นไม้ได้หนึ่งปีแล้วนะครับ นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตการปลูกต้นไม้นะครับ ที่คุณพ่อกับคุณแม่มาปลูก ในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ที่แกทำโคกหนองนานะครับ ที่ต้องตื่นแต่เช้ามา รดน้ำมาเปิดน้ำให้ต้นไม้นะครับ เราจะมาอัปเดตต้นไม้ว่ามันโตแค่ไหนแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับหามุมกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นหลักๆเลยก็คือจะเป็นต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้มองเห็นหรือเปล่า กล้วยหอมนะครับ นี่ที่เป็นผลผลิตที่ได้ขายแล้วนะครับ กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะครับ ต้นกล้วยก็โตมากแล้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ จากต้นเล็กๆนะครับ ประมาณ สามสิบเซนนะครับ เริ่มโตแล้วครับ อย่างต้นนี้ก็ท่วมหัวแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นต้น ต้นเคหรือเปล่าอันนี้เป็นต้นเค เคนานะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นสักก็จะสูงประมาณสี่เมตรแล้วนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขอเดินย้อนหลังนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้มันย้อนแสง นี่นะครับ ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต้นสักอยู่รอบนอกนะครับ ถ้ามองอย่างนี้มันก็จะมองไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวประมาณท้ายๆคลิปเดี๋ยวจะเอาโดรนขึ้นบินให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้านะครับนี่แดดกำลังพอดีเลย ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอมีแดดอยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ ต้นไม้หนึ่งภายในหนึ่งปีนะครับ ดูนะครับ เปรียบเทียบจากต้นนี้นะครับ ดูความสูงนะครับ นี่ ความสูง สูงประมาณสามเมตร จะสี่เมตรได้แล้วนะครับ ต้นนี้ จากที่มาถ่ายตอนแรกๆคือต้นเล็กๆมากเลยนะครับ นี่นะครับ อืม ก็ภายในระยะเวลาหนึ่งปีที่คุณพ่อกับคุณแม่ทำนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูภาพมุมสูงจากโดรนกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย การถ่ายภาพมุมสูงของเราก็ จบไปแล้วนะครับ ก็อาจจะเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ลืมดูแบตเตอรี่โดรนนะครับ ก็บินได้ประมาณสามนาทีนะครับ บินได้ประมาณสองนาทีนะครับ ก็ ขึ้นฟังก์ชัน ให้กับที่เดิมนะครับ Return Home นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะเดินดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ น้ำในบ่อก็ยังพอมีอยู่นะครับ นู่นนะครับ แล้วก็ยังก็มีปลาเหมือนเดิมนะครับ ปลาก็ได้เอา ปลานี่หลาน กับพี่ชายก็มา ตกเบ็ดบ่อยอยู่นะครับ เอาไปทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะผลผลิตของโคกหนองนาที่คุณพ่อคุณแม่ทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ก็โตแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแค่เป็นการอัปเดตนะครับ แล้วก็ถือโอกาสว่า เอาโดรนมาถ่าย บินมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ ว่าต้นไม้มันโตแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นในในในวิดีโอมุมสูงนะครับ ก็จะมีเสาเสาอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ฝั่งด้านนู้นที่เป็นบาดาลแสงอาทิตย์นะครับ ฝั่งนั้นก็จะทำเป็น ที่เก็บน้ำนะครับ จะทำเป็นแทงน้ำนะครับ แต่คือก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ยังทำไปเรื่อยๆนะครับ รอทำรองบประมาณแล้วก็ทำไปเรื่อยๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝาก ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ในช่อง Boy Ugly นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามดูคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย